จากจังหวัดน่านครับพาคุณผู้ชมไปในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยนะครับก็มีการสั่งปิดตลาดคูหาสุวรรณครับหลังพบว่าพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาดครับมีการติดโควิดมากถึง สิบเอ็ด รายครับ คุณผู้ชมครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยครับพบมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดวัดคูหาสุวรรณและก็ตลาดไตรรัตน์ในเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีครับพบผู้ป่วยติดเชื้อ สิบเอ็ด ราย และก็เป็นการเฝ้าระวังและป้องกันควบคุมโรคนะครับไม่ให้มีการแพร่ระบาดออกไปเป็นวงกว้าง ล่าสุดครับนายขันชัยดอนพิมพาซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองสุโขทัยธานีครับได้มีการพิจารณาให้ปิดตลาดทั้งสองแห่งเป็นเวลา สาม วัน ก็คือวันที่ สาม กันยายนเวลา เจ็ดโมงเช้าจนถึงวันที่ หก กันยายนจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันที่ หก กันยายนนะครับแล้วก็มีการทำการล้างตลาดด้วยนะฮะเพื่อเป็นการทำความสะอาดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณตลาดตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคในพื้นที่ครับ
ขณะที่แม่ค้าขายส่งผักสดบริเวณตลาดไตรรัตน์ค่ะ กล่าวว่าเห็นด้วยกับมาตรการปิดตลาดเพื่อทำความสะอาดตลาด และยังเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคได้อีกด้วย อีกทั้งในกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าทั้งสองตลาดก็เป็นตลาดที่เชื่อมต่อกัน
ครับ
ในกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ไม่ใช่คนในพื้นที่ของเขตเทศบาล มาจากหลายพื้นที่ต่างตำบลค่ะทำให้ควบคุมได้ยาก ถึงแม้ว่าการปิดตลาดจะสร้างผลกระทบแก่ตนเองและพ่อค้าแม่ค้าบ้างทำให้ขาดรายได้ต่อวันสูงถึงวันละหมื่นกว่าบาท แต่ก็ถือว่ายังโชคดีค่ะที่ยังสามารถจำหน่ายผักส่งที่บ้านของตนเองได้บ้าง ใจจริงก็อยากจะให้ปิดตลาดไปเลยนะคะ สิบสี่ วัน จะได้สะอาดและปลอดเชื้อโควิดจริงๆ และยินดีให้ความร่วมมือกับทางเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีค่ะ
ครับตลาดนี่เป็นตัวแพร่เชื้อที่สำคัญนะฮะเพราะว่ามันมีคนที่จะเดินทางมาซื้อสินค้าเมื่อเดินซื้อสินค้าไปแล้วเนี่ยสมมติแม่ค้าติดเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วกลับไปบ้านครอบครัวแต่ละครอบครัวที่ไปตลาดนั้นๆเนี่ยจะติดอีกเท่าไหร่
ใช่ค่ะเป็นการกระจายเชื้อที่ต้องบอกว่าน่ากลัวเหมือนกัน
นะฮะเออนะฮะ ถูกต้อง น่ากลัวใช่